ครับสนใจที่จะปลูกกล้วยไม้นะครับ ซึ่งออกดอกในฤดูแล้งให้งามสะพรั่งออกดอกสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ผมจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวใหม่ ซึ่งนำเข้าจากประเทศแคนาดานะครับฮีโร่ เป็นอาหารเสริมในรูปคีเลตละลายน้ำได้ดีนะครับ พืชดูดซึมได้ไว นะครับ ทีนี้ รายละเอียดจะได้อธิบายต่อๆไป เดี๋ยวเชิญชมนะครับกล้วยไม้ ซึ่งผมได้ใช้ ธาตุอาหารเสริม คีเลตในรูปคีเลตนะครับ สูตรนาโนตัวเนี้ย ผสมได้ในปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ซึ่งฉีด พ่นในกล้วยไม้ ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ 3 ครั้ง 7 วัน ฉีด 1 ครั้ง ภายใน 3 อาทิตย์ ไม้ก็จะเริ่มแทงช่อออกดอกสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกหรือท่านใดสนใจ ที่จะใช้อาหารเสริม ของพืชนะครับ เหมาะกับพืชทุกชนิดฮีโร่สูตรนาโนนะครับ ครับกล้วยไม้นี่จะออกทั้งปีนะครับแบบโคที่ช่อเนี่ยแทงช่อสม่ำเสมอ ออกดอกเกือบทุกต้นนะครับ ท่านสนใจที่จะผลิตกล้วยไม้ตัดเพื่อการส่งออกนะครับ ลองเข้ามาดูแล้วก็สนใจก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้รายละเอียดการใช้ จะได้อัตรามันจะเหลือประมาณ 3 อาทิตย์ มันจะเริ่มแทงช่อมา ได้รวดเร็ว แล้วก็ ออกช่อสม่ำเสมอ ออกเกือบทุกต้นเลยครับ ท่านชมได้ว่าทุกต้นน่ะ กล้วยไม้จะแทงช่อ สม่ำเสมอหมด ช่อจะใหญ่ดอกจะสวยนะครับ โอเคครับ สนใจนะครับ จะใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมฮีโร่สูตรนาโน ติดต่อหรือสอบถามข้อมูลมาทางโทรศัพท์นะครับ 0818192463 ชื่อประยุทธ์สุดาแก้วครับ ขอบคุณครับ ฟัง